AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ
ช่อง AUDI FAMILY นะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหน
ฮะ อยู่ที่
B
ฮะ
B อะไร
บี ทูเอส
ทู เอสใช่ ไม่ใช่บี
บี ทู เอส
ที เอส นะคะ วันนี้เราจะมาหาซื้อของขวัญให้เพื่อนใช่ไหม เพื่อนชื่ออะไรนะ
ปิมเนี่ยถ้าทุกคนไม่รู้ว่าปิม
ชื่อปิมใช่ไหมแหมเอาดิ ไปแล้ว
เขียนผิด
วันเกิดน้องปิมเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานน้องปิมชวนเราไปวันเกิด แต่เราไม่ได้ไปใช่ไหมคะออดี้เพราะออดี้เอ้ยไม่ใช่เขาชวนไปวันอาทิตย์ แล้วออดี้ก็ไม่สบายไปหาหมอเมื่อวานวันจันทร์ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ แต่เรามาดูซิว่า เราจะเลือกของขวัญอันไหนไปให้เพื่อนออดี้ดีคะ ทุกคนว่า เด็กๆจะชอบอันไหนคะ จะเอาเป็นเครื่องเขียนหรือว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าจะเป็นอะไรดีคะออดี้
หนังสือเหรอ
แม่ว่าออดี้อยากได้เองนะเนี่ยดูท่าทาง ใช่ไหม ต้องเลือกให้เพื่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยเลือกให้ตัวเองนะคะ
ค่ะ
ไปโซนไหน
ไปโซนหนังสือ
อันนี้ไหมอันนี้ก็สวย โซนหนังสืออะไรอะ
เอาให้ปิมใหญ่ไหม
หรอแม่ว่าออดี้อยากได้เองเอาแบบเอาความแบบว่าตัดตัดที่ตัวเองอยากได้อะค่ะ ตัดความรู้สึกที่ตัวเองอยากได้ไปแล้วเราอยากซื้ออะไรให้เพื่อน
เอาที่เลยถือแบบไหนเอาไปให้เพื่อน
แม่ว่าเอาเป็นระบายทรงระบายสีของเล่นแบบนี้ไม่เล่นแล้วปหนึ่งแล้วเอาตรงนี้ดีไหมน่ารักนะ
คุณแม่เพื่อนเขามีแล้ว
เนี่ย
เพื่อนเขามีอันใหม่แล้ว
เนี่ย นี่ก็น่ารัก
คุณแม่เพื่อนเขามีอันใหม่แล้ว
แล้วยังไงต่อ แต่ออดี้ยังไม่มีว่างั้น
ต้อง ต้องซื้ออันอื่น
หรอ แล้วอันนี้ซื้อให้ใครดีอะ
เฮ้ยปิมใหญ่ชอบสีฟ้า
หรอ
ใช่ แล้วก็มีหนังยางสี
นี่นี่ฝั่งนี้ก็มีกระเป๋าออดี้
ไอ้
อุ้ยนี่ก็น่ารัก นี่ก็น่ารักอ่ะ มีแต่ของน่ารักอุ้ย
เอาเอาอันนี้ไปให้ปิมใหญ่ไหม
นี่สีชมพู อุ้ยใส่ iPad ออดี้ได้ไหมอ่ะ อันนี้ เราลองใส่ iPad เราสิ ลองดูไหม สรุปนะคะ ตอนนี้เราจะได้ของตัวเองใช่ไหม
นี่คุณแม่ดิเลือกของเพื่อนได้แล้วเพื่อนเพื่อนเขาอ่ะชอบสีฟ้า
ไม่เอาหนังยางอะไรไม่เอาไม่เอา นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอโทรศัพท์ออดี้มาใส่ดูนะคะ
เฮ้ยคุณแม่ แล้วแล้วแล้ว
ตอนนี้เราพักของเพื่อนอยู่นะคะ เราจะมาหา <laughs> ของตัวเองใช่ไหมออดี้ <laughs> นี่นะคะ เป็นพวกกระเป๋า อันนี้ใส่โทรศัพท์ออดี้ได้นะคะ นี่ ออดี้เขาจะเอาอันนี้ใช่ไหมไหนดูดิ ลองดูดิ ออดี้มีหลายสีเลยนะ สีขาว นี่นี่ก็น่ารักอ่ะออดี้ เนี่ยเนี่ย แต่ที่ชอบอันนั้นเหรอ นี่ชมพูไหนลายนี้ก็มีนะอันนั้นลายอะไรลูก
คุณแม่
ออดี้ชอบอันนั้นเหรอ
กระต่าย
ชอบลายนี้เหรอ
ใช่คุณแม่มัน
เนี่ยนี่หมูอะหมูไม่น่ารักเหรอ
มันใส่ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอะ
มันใส่ไม่ได้มันใส่ไม่พอ
ทำไมอะ
เนี่ยโอ้โหตรงเนี้ย
ใส่ได้ก็พับไปดิ <laughs> สรุปเอาลายไหนคะนี่อันนี้ก็จะเป็นขนแบบว่าหยิกหยิก ออดี้ชอบอันไหน
คุณแม่ก็จะมีสายใส
ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติก ใสๆใช่
แล้วเรานี้ก็จะเป็นแบบใส่แบบโซดาสับ
อันนี้ใส่อะไรได้อ่ะ ก็ใส่อุปกรณ์อะไรได้
แล้วก็มีลายนี้ แล้วก็มีลายนี้
ใช่ออดี้เอาอันไหน สรุปออดี้เอาอันไหนคะ สรุปเอาอันไหนลูก อันนู้นใช่ไหม โอเค แล้วเราเอาอันนี้ให้เพื่อนดีกว่าไหมอ่ะ
มาไว้ของเพื่อนตก
อันนี้ของเพื่อนไม่ดีไม่เอาไม่โอเค ออดี้เก็บก่อนนะมันอยู่ตรงไหน
อะไรอยู่ตรงไหนอ่ะคุณแม่หยิบ
<laughs> เมื่อกี้เราลื้อมานะคะเราก็ต้องเก็บก่อน อ่าช่วยกันเก็บก่อนสวัสดีครับต้นน้ำเจอต้นน้ำนะคะอ่าสรุปออดี้เอาไหนคะ
อันนี้
ไหนขอดูลายหน่อย สรุปออดี้เอาอันนี้ ได้ของแล้วเราก็เก็บของด้วยนะคะเก็บโทรศัพท์ด้วยค่ะ
เอาคุณแม่คุณแม่ออกมา
ไป อ้าวไม่เก็บก็วางไว้ตรงนี้แหละค่ะให้มันหายไปเลย เออเร็วๆได้สรุปได้ของตัวเองของเพื่อนไม่ได้คืออะไรก่อน เอาอะไรให้เพื่อน
ไม่รู้
ตอนนี้เราก็เลือกมาประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วนะคะ ออดี้ได้ยังคะอันไหน สรุปเอาไหนขวดน้ำนี้ใช่ไหมแก้วน้ำนี้ใช่ไหมสีฟ้านี้เนาะ โอเคไหมเพื่อนชอบสีฟ้าใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวเราเอาสีฟ้าอันนี้ไปนะคะ นี่ได้แล้วไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังกัน หรอกเอาง่ายๆให้เพื่อนแค่นี้เพื่อนก็ดีใจแล้วปาไปจ่ายตังกันค่ะ ออดี้ไป ใส่ตะกร้าหน่อย ไม่เคยได้ของเพื่อนคนเดียวถ้าเขามาคือต้องได้ของเขาด้วยตลอด ใช่ไหมคะ
ของเราด้วยตลอด
ใช่ค่ะ พอใจยังคะ เออโอ้โหไออีกแล้วพอใจยังคะ โอเค
แม่
จ๋า
วันที่อยากได้บ้าง
ได้อะไรอ่ะพอแล้วได้กระเป๋าไปแล้วไง นะคะเขาก็จะมีขนมด้วยนะ ขนมก็เป็นแบบขนมพวกญี่ปุ่นอะไรคะ
สองคูณสอง
ไม่เอาอ่ะ
แต่พี่เต้ยชอบมากเลยนะ
ไม่เอาอ่ะ
สี่สิบห้าเอง
นี่แล้วก็จะมี นี่ค่ะพวกขนมช็อกโกแลตเลยนะ
นี่อะไรอ่ะ
อุ๊ยมีอะไรอ่ะ
ตู้เย็นจิ๋ว
ใช่หรอมันใช้ได้จริงไหมเนี่ย มันใช้ได้จริงใช่ไหมออดี้
ชิ
ไปค่ะ ไปจ่ายตังกัน
อะไรนี่
สรุปได้เป็น แก้วน้ำกับกระเป๋าใส่โทรศัพท์ของออดี้นะคะ ออดี้ค่ะ พรุ่งนี้เอาไปให้เพื่อนใช่ไหม แก้วน้ำอ่ะ แล้วมาบอกได้นะว่าเพื่อนชอบหรือเปล่า โอเคไหมคะ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Audi Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย